สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน วันนี้ KruFern ก็จะมาชวนทุกคนคุยแบบสบายๆนะคะ อยากจะพาทุกคนเนี่ยมา checklist สิบ สิ่งที่ควรเคลียร์ในการที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่ให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีของเรา เพราะว่าทุกคนมักจะใช้ช่วงเวลาปีใหม่ในการที่วางแผนตั้งเป้าหมายชีวิต เรามาดูก่อนเลยว่าเราควรเคลียร์อะไรสิบอย่างนี้ เคลียร์แรกนะคะทุกคนก็คือเคลียร์ของในบ้านค่ะ ของในบ้านอย่างเช่นตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคนแน่นอนว่าถ้าเราเปิดตู้เสื้อผ้ามาตอนเนี้ย เราก็จะเจอเสื้อผ้าที่มันไม่เคยหยิบมาใส่เลยอะ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาอาจจะใส่แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราควรเคลียร์ออกไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างของตู้เสื้อผ้า อยากจะให้ทุกคนลองแบ่งเสื้อผ้าออกเป็นสามกองค่ะทุกคน กองแรกนะคะ ก็คือเป็นกองที่เราจะนำไปบริจาค กองที่สอง ขาย กองที่สาม ทิ้งนะคะ เคลียร์ที่สองนะคะทุกคน ก็คือเคลียร์ไฟล์ รูปภาพหรือว่าไฟล์งานต่างๆในโทรศัพท์มือถือใน iPad รวมไปถึงจัดการไฟล์และโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างจะทำให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้น เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น แล้วก็เพิ่มพื้นที่ว่างสำหรับการบันทึกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่นี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญสำคัญเนาะในโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็อยากให้เอาย้ายข้อมูลของเราไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์นะคะ หรือว่าไปเก็บไว้ในคลาวด์นะ แล้วก็ในคอมพิวเตอร์เองนะคะ ไฟล์โฟลเดอร์อะไรที่ไม่เป็นระเบียบนะคะ ก็ให้จัดระเบียบไฟล์และโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยค่ะ มาถึงเคลียร์ที่สามกันแล้วค่ะทุกคน ก็คือเป็นการเคลียร์เรื่องเงินค่ะ ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ ลองมาทบทวนเป้าหมายตลอดปีที่ผ่านมาว่า เฮ้ย ตอนต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อะ เราตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการเงินไว้ยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ หรือเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะเคลียร์หนี้อะไร แล้วเราเคลียร์ได้สำเร็จหรือเปล่า ถ้าเราเคลียร์ยังไม่สำเร็จนะคะ ในปีที่ผ่านมาไม่เป็นไร ปีนี้เอาใหม่ตั้งเป้าแล้วก็พยายามทำให้ได้ลองวางแผนนะคะ โดยการทำรายรับรายจ่ายดู ตั้งเป้าไว้เลยว่าปีนี้นะ ฉันจะต้องเคลียร์หนี้ให้ได้นะคะ อย่างเช่นบัตรเครดิตหนึ่งใบ อะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้นะคะ ก็ลองตั้งเป้าหมายดู ลองวางแผนการเงินใหม่ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีการวางแผนการเงินที่มั่นคง แบ่งเงินไปเก็บออม หรือว่าลงทุนต่อยอดด้วยนะคะ ที่สี่นะคะ ก็คือเคลียร์เป้าหมายที่ยังทำไม่สำเร็จค่ะ ตลอดปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ หลายคนมักจะตั้งเป้าหมายในช่วงปีใหม่ใช่ไหม มันจะต้องมีสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้วก็ทำไม่สำเร็จ สิ่งไหนที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วทำสำเร็จนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะขอบคุณตัวเองมากๆ แล้วก็ชื่นชมให้รางวัลกับตัวเองด้วย แต่สิ่งไหนที่เรายังทำไม่สำเร็จที่เราตั้งเป้าไว้ เราก็ลองมองที่เป้าหมายนั้นดูว่าเป้าหมายที่เราตั้งอะค่ะ มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เพราะอะไรมันถึงไม่สำเร็จนะคะ ถ้ามันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป ก็ลองให้ในปีนี้เริ่มต้นใหม่วางแผนใหม่ ลองแบ่งเป้าหมายออกเป็นย่อยๆดูนะคะ แล้วเชื่อว่าทุกคนนะคะจะสามารถทำสำเร็จได้อย่างแน่นอน จริงๆอะค่ะ บางทีมันไม่ใช่เพราะว่าเราทำไม่สำเร็จนะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่เกิน พอตั้งเป้าหมายใหญ่เกินน่ะค่ะ บางทีท้อ ท้อในการทำ อย่างเช่น ถ้าในปีที่ผ่านมาเราตั้งเป้าหมายว่าฉันจะต้องลดความอ้วนให้ได้เลย เดือนละ เอ่อ ห้า กิโล อะไรอย่างเงี้ย หนึ่ง เดือนฉันต้องให้ ห้า กิโล ซึ่ง หรือว่าต้องวิ่งทุกวันเลย วันละ หนึ่ง ชั่วโมง บางทีมันเป็นสิ่งที่แบบมันทำได้ยากอะทุกคน แล้วถ้าเกิดเราลองวางแผนตั้งเป้าหมายเล็กๆอะ อย่างเช่น ฉันจะต้องลดความอ้วนให้ได้ เดือนละ หนึ่ง กิโล แบบเนี้ยค่ะ หรือวิ่งวันละ ยี่สิบ นาที แบบนี้อะทุกคนแต่ให้ทำทุกวัน ใช้ความสม่ำเสมอใช้วินัยแทนนะคะ ทำให้ได้ทุกวันเลยจนครบปี ดีกว่าไปตั้งแบบเป้าหมายใหญ่ๆ แล้วก็ท้อไปก่อน เพราะว่ามันดูยิ่งใหญ่มาก มันทำได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ แต่ว่าให้ทำสม่ำเสมอ เน้นมีวินัยทำทุกวันนะคะ เคลียร์ที่ห้านะคะ ก็คือเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เพื่อนหรือคนรักนะคะ อยากส่งข้อความไปขอบคุณใคร หรือว่าขอโทษใคร ก็สามารถใช้โอกาสช่วงปีใหม่นี้ในการเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เป็นการเคลียร์อารมณ์ของเราด้วยนะคะทุกคน ใครที่มีความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะคะ ก็อยากให้ทุกคนปล่อยวาง แล้วก็ค่อยๆถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นั้นค่ะ เคลียร์ที่หกนะคะ ก็คือเคลียร์ตารางเวลาค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองวางแผนนะคะ กิจกรรมที่สำคัญๆนะคะ ที่เราต้องการทำในปีหน้า ลองใช้ planner นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันในการที่มาช่วยจัดการหรือว่าวางแผนนะคะ ทำให้ตารางงานตารางเวลาของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นแอป Notion นะคะ หรือว่าจะเป็น Google Calendar ก็ได้นะคะทุกคน เป้าหมายของการเคลียร์ตารางเวลานะคะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เคลียร์ที่เจ็ดนะคะ ก็คือเคลียร์เรื่องสุขภาพค่ะทุกคน ลองไปตรวจสุขภาพกันดูนะ แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ มันจะมีสามสิ่งหลักๆก่อนนะทุกคน เอาแค่แบบง่ายๆพื้นฐานพื้นฐานเลยนะ ก็คือการนอนนะคะ การพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อาหาร เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอาหารอะไรที่มีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำวันละแปดแก้วด้วยนะทุกคน คือสุขภาพอะค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราควรให้สำคัญมาก่อนสิ่งใดเลย ควรให้สำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน ก็ขอให้ปีนี้นะคะ ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เพราะสุขภาพของเราเนี่ย มันไม่มีอะไรมาทดแทนได้นะทุกคน เคลียร์ที่แปดนะคะ ก็คือเคลียร์อารมณ์ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้การเขียนในการถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าระบายความรู้สึกนะคะ ของสิ่งที่เราพบเจอไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะคะ อาจจะลองเขียนออกมาว่าเราเจออะไรมาบ้างตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ อะไรที่เราทำให้เรารู้สึกดี หรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ หรือว่าไม่มีความสุขปัญหาต่างๆ ใช้การเขียนนะคะ ในการระบายความรู้สึก เพราะว่าการเขียนเนี่ยจะช่วยเยียวยาจิตใจเราได้นะ ก็เป็นการทบทวนเรื่องราวในปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ เป็นการได้มานั่งทบทวนอารมณ์ความรู้สึกของเรา และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ทุกคนลองทำดูก็คือการนั่งสมาธิค่ะ เพราะในแต่ละวันเราแทบไม่มีเวลาได้อยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนตัวเองเลย การที่เราได้นั่งสมาธิแม้เพียงวันละ ห้า นาทีหรือว่า สิบ นาทีก็ได้นะคะ ได้อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ได้แบบเหมือนพักเรื่องราววุ่นวายต่างๆจากโลกภายนอก ได้มาอยู่กับโลกภายในของเรานะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราอะรู้สึกสงบ ได้เคลียร์ใจตัวเอง ทำให้เราอะรู้สึกดีมีความสุขมากขึ้น ได้อยู่กับตัวเองแม้ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม อยากให้ทุกคนลองนั่งสมาธิดูค่ะ เป้าหมายนะคะของการเคลียร์อารมณ์อะทุกคนก็เพื่อที่จะสร้างจิตใจที่สงบ แล้วก็พร้อมเริ่มต้นใหม่ด้วยจิตใจที่แบบสดใสนะคะ แล้วก็มีความสุขจากโลกภายในจริงๆ เคลียร์ที่เก้านะคะ ก็คือเคลียร์บ้านให้สะอาดค่ะ ลองแบบเคลียร์บ้านแบบจัดหนักครั้งใหญ่เลย ก็คือทั้งซักผ้าม่าน เช็ดกระจก ปัดกวาดเช็ดถูปัดฝุ่นอะไรทุกซอกทุกมุมนะคะ เพื่อเป็นการที่จะทำให้บ้านของเราเนี่ยสะอาดน่าอยู่ การที่เราอยู่ในบ้านที่สะอาดนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขไปด้วยนะคะทุกคน เป้าหมายของการเคลียร์บ้านให้สะอาดนะคะ ก็เพื่อที่จะให้บ้านของเราเป็นพื้นที่ของการสร้างพลังบวกนะคะ ในปีใหม่นี้ค่ะ แล้วก็มาถึงเคลียร์ที่สิบกันแล้วค่ะทุกคนก็คือเคลียร์ตัวเราเองเนี่ยแหละ อยากให้ทุกคนนะคะได้ทบทวนความพยายามความสำเร็จของเราในปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็พูดกับตัวเองขอบคุณตัวเองว่าฉันภูมิใจในตัวฉันที่สุดเลย เธอคือคนเก่งที่สุด เธอคือคนยอดเยี่ยมที่สุด เธอประสบความสำเร็จ เธอเก่งที่สุด ขอบคุณร่างกายของฉันนะ ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณงานทุกอย่างที่ฉันทำแล้วสำเร็จ ขอบคุณทุกประสบการณ์ ขอบคุณ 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 ขอบคุณตัวฉันเอง อยากให้ทุกคนนะคะ เขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคตด้วยว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน อยากทำงานอะไร คน ตัวเราในอนาคตอะค่ะ มีความคิดแบบไหน พูดแบบไหน ใช้ชีวิตแบบไหน ทำงานแบบไหน รู้สึกแบบไหน มีความสุขแบบไหน เราอยากเป็นคนแบบไหน ให้เราลองเขียนถึงตัวเองแบบนั้นดูนะคะทุกคน และถ้าใครนะคะได้ลองเคลียร์ สิบ ข้อนี้ครูเฟิร์นเชื่อว่าจะเป็นการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีความสุขและทำให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูเฟิร์นด้วยนะคะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ